สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาอีกคือเก่าทั้งสองสแตงสะบันป่านะจ๊ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี ที่เป็นที่รักและเคารพอย่างยิ่งบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศนะจ๊ะสแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิมาแปลกแหน่จักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฮดสวนฮักกันแล้วนะจ๊ะผู้พักสแตงก็ได้พ่อแม่พี่น้องงามบ่จ้ะ <laughs> ฮดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสแตงว่าสิไปหาผัดเผ็ดกบกินข้าวกินน้ำแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้อีพ่อหุงข้าวให้เนาะจ้ะหุงข้าวก็ถือออกมานาเรียบร้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มนำกันเด้อจ้ะจักสิผัดแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะ บ่หนาวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ใส่สายเดี่ยวเลยเนาะจ้ะฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิมาเริ่มเห็ดกันเลยนะจ้ะเห็ดผัดเผ็ดกบนะพ่อ กบกับสังหารเอาขี้ออกเรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิมาซับแล้วก็สิลงไปผัดเผ็ดเนาะจ้ะไปกบตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิซับทั้งหนังมันเนาะพ่อแม่พี่น้องคือสแตงผัดเผ็ดอยู่ไทยหั่นแหละเนาะ ซับให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซับจนหมุนพุ่นละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่หนาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ ถ้ากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เถียงกับแคบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซับมุ่นละกา สิลงไปพัดอยู่ตารางหมดแล้วเนาะจ้า ดังไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวมันกระซับใส่กันเลยได้พ่อแม่พี่น้องหัวมันก็ได้เนาะ กบตัวเดียวพัดกินผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเสียเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาครัวแมงซ้อนเนาะ ได้ตัวเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องได้กบตัวเดียว จนหมุนพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกระดูกมันก็ซับจนหมุนพุ่นแหละจ้ะ แม่สแตงเราบ่กินกบเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่สแตงเราบ่กินเนาะพ่อแม่พี่น้องกบเนาะ ดังๆเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง กบกับโตบ่ได้ใหญ่ไปได้ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผัดใส่ใบกะเพราหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนสแตงเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะอยู่กับเฒ่าแก่คนอีสานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกินเกือบทุกมื้อเด้อจ้ะผัดเผ็ดกบเนาะพ่อแม่พี่น้องผัดเผ็ดกบผัดเป็ดผัดเผ็ดเอี่ยนเนาะจ้ะเพิ่นมักพ่อแม่พี่น้องเลย ผัดเกือบซุมื้อไปตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวซักผ้ารีดผ้าล้างรถเนาะพ่อแม่พี่น้องก็งานบ้านนั่นแหละเนาะจ้ะ จักสิแซ่บหรือบ่ถ้ากินนำกันเด้อจ้า สแตงก็สับละเอียดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นเนาะละเอียดยิบเอาใส่ถ้วยแม่นพ่อแม่พี่น้อง ถ้วยก็สแตงสิมาตำเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะ ตำเครื่องก็สิลงไปผัดกันเลยอยู่ตลาดเนาะจ้ะ ก็สับจนละเอียดพุ่นละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเครื่อง เครื่องผัดเผ็ดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องก็สิมีหัวจังไค สี่หัวเนาะเพราะว่ากบมันคาวเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงที่ใส่ลายเนาะ ก็มีหัวข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ห้าแว่นเนาะหัวข่า แล้วก็มักพริกเป็นชิปพู้นแหละสแตงใส่แล้วก็ กระเทียมน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เครื่องผัดเผ็ดคือ บ้านเฮาอะไรจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มักพริกนี่สิบเม็ดพ่อแม่พี่น้องสแตงใส่ข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมนี่ก็ สิบหัวพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเฮาผัดบ่ถึงเครื่องแล้วมันสิคาวเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้ามันบ่ถึงเครื่องแล้วมันบ่แซ่บเนาะจ้ะต้องเฮ็ดให้มันถึงเครื่องพ่อแม่พี่น้อง ซอยหัวจังไคลงครกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต้องถึงพริกถึงขิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ถึงพริกถึงขิงก็บ่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง แต่หัวข่าเนาะจ้ะแก่กำลังดีพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ไปขุดมาเรียบร้อยเนาะ ก็พานบางๆตำสแตงสิบ่ตำละเอียดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเวลาเฮากินแล้วเฮาหยำสมุนไพรนำละแซ่บเนาะจ้ะ ตำกันเลย เครื่องลายหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำบ่ต้องละเอียดหลายนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่คนหมักเนาะจ้ะบางคนก็ใส่เครื่องปั่นเอา อยู่เมืองไทยนะ อยู่บ้านตำเอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงตำขกเนาะจ้ะ แตงก็ตำบ่ค่อยละเอียดปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องตำพอขลุกขลักเนาะจ้ะ ตำพอดียำเวลาเฮายำกบยำสมุนไพรนำมาเนาะจ้ะแซ่บ สแตงหมักนั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วแล้วก็สิลงตะล่างพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะตักใส่ถ้วยลงตะล่างพ่อแม่พี่น้องสแตงสิตั้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเห็นว่าจ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะประมาณนี้เนาะ บ่ละเอียดปานใด ตักใส่ถ้วยลงล่างนำกันปะพ่อแม่พี่น้องลงลงไปพ้อกันอยู่ตารางเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสแตงกับสิผัดเผ็ดกบใส่หม้อเนาะพ่อแม่พี่น้องหม้อสแตงก็เตรียมลงมาแหละเนาะ สิข้างหม้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงที่ใส่น้ำมันมะพร้าวผัดนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันจังหอมพ่อแม่พี่น้อง ใส่บ่ได้หลายบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง ประมาณสองบ่วงกินข้าวเนาะจ้ะ หอมได้พ่อแม่พี่น้องเขาใส่น้ำมันมะพร้าวผัดน้ำเดือดแล้วก็สแตงกะ สิเอาเครื่องที่เตรียมไว้นะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลงเนาะจ้ะลงไปผัดให้หอมฉุยพุ่นแหละ ผัดในเครื่องหอมจักหน่อยสแตงก็สิเอากบลงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อู้หอมเลยพ่อแม่พี่นี่นะจ้ะกบสแตงผักหมุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาลงเลยจ้ะ ผัดจนหอมพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิเติมน้ำลงจักหน้อยเนาะให้กบสุกก่อนเนาะจ้ะมันสิคาวพ่อแม่พี่น้อง แต่สแตงจังสิปรุงเนาะจ้ะ ก็สิใส่น้ำจักน้อยเพราะว่ากบเริ่มสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่แต่น้ำน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องน้ำสะอาดหั่นแหละเนาะจ้ะน้ำกินเฮาหั่นแหละ แต่สแตงก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขาดบ่ได้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองลาวก็ยัง ขาดบ่ได้คือเก่าอยู่เมืองไทยก็ขาดบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องมาอยู่เมืองลาวก็ซื้อ มาประจำเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องซองละพันกีบเนาะจ้ะ ใส่รสดีลงไปจักน้อยพ่อแม่พี่น้อง ขาดบ่ได้คือกันน้ำตาลจักน้อยเนาะจ้ะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซองแดงๆอันนี้แห้งกระเต็กเลยนี่พ่อแม่พี่น้องขาดแล้วอยู่ไซก็ต้องแล่นไปซื้อนะจ้ะอยู่ป่าอยู่ดอนก็ไปซื้อได้พ่อแม่พี่น้องเออขาดบ่ได้เนาะ ซองแดงๆอันนี้ขาดแล้วบดความแซ่บเลยเนาะบดความอร่อยเลยพ่อแม่พี่น้องเออก็ซีอิ๊วบ่วงหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่วงกินข้าวนี่แหละเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวเขาแหละพ่อแม่พี่น้องเออ ใส่ลายมันสีเค็มเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำมันหอยพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันหอยสแตงกะเทเรียบร้อยเนาะใส่ซองบ่วงเด้อจ้ะใส่ซองบ่วงกินข้าว พ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอ้งัวสแตงปล่อยกระลิ่งกระลิ่งอยู่งัวเทิกสแตงสี่เทิกอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮามาซีมแล้วก็เฮาก็สิใส่ผักลงไปเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ซีมมังก่อนพ่อแม่พี่น้อง หอมหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องปรุงหยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลมกล่อมแซ่บเนาะจ้ะ น้องไปเอาผักก่อนจ้าบัดนี้เอาผักมาโห้ยแล้วก็ไปกินข้าวนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุกแล้วสแตงก็สิใส่ใบกะเพราเนาะ ใบกะเพรากับโหระพาลงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โห้ยลงไปเลยสแตงไปเก็บอยู่คอกงัวเนาะพ่อแม่พี่น้องใบกะเพรากะตายไปแหละเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงอยู่นะเด้อมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าผักสุกเนาะพ่อแม่พี่น้องกับปงเลยเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องผัดเผ็ดกบสแตงก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังจังได้จังสีอ้วนแล้วบัดนี้ใส่น้ำมันหลายนี่นะตาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะมากินน้ำกันเด้อจ้ะ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ แซ่บอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องน้ำมันหลายแห้งสิตุ้ยคักบัดนี้เนาะมาเด้อจ้าสุขุสุคนเด้อแซ่บๆกินข้าวน้ำกันจ้า พ่อแม่พี่น้องผัดเผ็ดกบสแตงเนาะจ้ะเห็นว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ห้าโมงสิบห้าแหละพ่อแม่พี่น้องมืดมืดตื้อๆนี่เข่าเนาะ ปรุงเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลย เห็นว่าจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่มาเด้อบัดนี้ตักเข่ากันได้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้ะ กินหลายเติบเนาะ จักสิเบิดหรือบ่แหละเบิดจักสิตักใหม่อีกพ่อแม่พี่น้องเลย เข่าก็ได้ ตักผัดเผ็ดใส่ถ้วยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โห้ยไปเลยได้พ่อแม่พี่น้องราดเข่าคือเมืองไทยเห็ดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ราดไปเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำปลา อยู่เมืองไทยนี่เห็ดพริกน้ำปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สแตงกระสิดเลยได้พ่อแม่พี่น้อง สิดลายบ่ได้เค็มนะจ๊ะ กินอ้างได้พ่อแม่เพิ่เขาเดียวคำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงก็ยากเนาะ เพื่อเพื่อจะได้ออกมาเนาะเบิ่งอีเบะเถ่าเพิ่นนำเนาะแม่สแตงเบิ่งผู้เดียวก็บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องย่อยต้องอุ้มเพิ่นอาบน้ำอาบไหน คำแรกพ่อแม่พี่น้อง แซ่บพ่อแม่พี่น้องเออ มากินน้ำกันเด้อจ้ะบักลายๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเออ กินผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง แม่สแตงเราบอกกินนะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพัดกินผู้เดียวนั่นแหละ ดีสแตงลงไปหาครัวแมงซ้อนบ่มีหลด เสียไปเสียมาเลยพวกพ่อกบตัวหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องเออพ่อแม่พี่น้องเออเผื่อจะเห็ดยังแล้วเนาะ เพื่อเขาเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมืดเนาะจ้ะ คำไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินสองถ้วยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองถ้วยก็พอแหละเนาะ เด็กมาเหี่ยวกินอีกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเด้อจากกินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเนาะ มันข้าวแล้วแรงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันข้าวก็อิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อป้าพ่อแม่พี่น้องมันนี่ ยามหนาวค่ำไว้บ่คือยามฮ้อนเนาะจ้ะยามฮ้อนนั้นค่ำนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามหนาวค่ำไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องเผาเห็ดเผาเมื่อเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ผู้เดียวก็ย่านบ่ย่านดอกพี่ย่านคนมากกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลาเมื่อน้ำกันปลาพ่อแม่พี่น้องค่ำแล้วเนาะจ้ะ กินข้าวก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดท้องถ้วยเนาะบัดนี้เมื่อแล้วบัดนี้ค่ำมืดเปิดตาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่อเขาเดียวก็ค่ำแล้วสแตงก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะกลางหลังน่ะสแตงก็โฮดบักโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเนาะสแตงก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมือใดก็ลงขิดซ่าก็ได้เนาะขอบคุณขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ถ่าเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้สแตงลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้าบุญรักษาคุณผาจงคุ้มครองเด้อจ้าทุกๆท่านเลยเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า